วัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่องสุ่ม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 กันปากกาสุ่ม
เธอแยกกันแยกกัน เอาแค่นั้นปากกามาแยกกัน
เปิดเลยค่ะ
ไม่เกะไม่ตก
เอาไหนก่อน
เอาบีบก่อน
มันไม่นั่นเลย
เอาไหนก่อนดี
มันเป็นแผลแล้ว
เอาไหน
อะไรก็ได้
กะลิกิมาเกิดปไปกัดเถาะหน้าไป
คุณชอบ
โอ้
พายเรือออกเรือมา
ยพอ
เธอระวัง
ออกมาท่าไหน
ไม่เขาจะเอาแขนมาไว้ตรงนี้
ถ้าวัดเอากะตกไลสั่ง ดับดับบองบองเลิกขุนทางมา
เนี่ย แต่มันมีหัว
โดเรมอนก่อนนะคะ
แต่มันไม่มีหัว เนี่ยแกะมันเป็นบาทแล้ว
เปิดกันนะคะ
เดี๋ยวแปะโอเลี้ยงให้มันจะหาย
วี
บีบเรียง
ไม่อยากทิ้งกล่อง
มันไม่มีหัวเดี๋ยวแปะโอเลี้ยงให้มันหายหมด
จะเก็บกล่องไว้เล่น
ให้มันมีหัว
ทุกคนอะไรอะ
เนี่ยมันไม่ม
อะไรอะ
ี
อุ้ย
ไม่ม
สวยจะสีเข้มนะ
ี
อ่ะแปะก่อน
ปากกาอะไร
แล้วตัดเล็บให้ด้วยนะเล็บยาวอยู่
ปากกาแดงเหรอ
นี่คืออะไร
ยาวเหมือนกัน
ปากอันนี้ปากกาอะไร
อันนี้ดูที่
ปากกาแดงปากกาน้ำเธอปากกาแดงปากกาน้ำเงิน
อืม ไม่รู้เธอเอาออกเขียนให้เขาดูเลยสิ
เดี๋ยว เอากระดาษก่อนนะคะ อ่ะค่ะ ลองดู โอเค
เอาดูสิมีไหม
ลองเขียนให้ดู เลอะมือเลย เลอะมือ เป็นอย่างนี้นะคะปากกาเจลปะเนี่ย วิเขียนลื่นมากปากกาเจลแน่ๆเลย
ใช่หมึกเจลค่ะ สีอะไรคะ
สีดำ
อ่าฮะ
อยากได้กล่อง
เอาไปเลยครับ
เดี๋ยว ลาบูบูมันจะคือลาบูบูของหนูแล้ว เป็นเหมือนเดิม เอาสีอะไรก็ได้ ไม่ใช่สี ที่ไม่ใช่สีชม ผมเพิ่งบอกว่าไม่อยากได้สีส้ม น่าสีส้มเฉยเลย
ทำไมลาบูบูมันไม่มีสีส้มหรอ
ก็ไม่อยากได้สีส้มเฉยๆมันไม่สวย
แล้วลาบูบูมันมีสีส้มไหม
ไม่มีของถ้าเปิดจริงๆไม่มี แต่ถ้ามีสองไม่รู้ ของน้องมินได้สีเหลือง อุ้ยหมึกเลอะ
แกะออกแล้วเหรอทำไมว่างั้น
มันก็กำลังแก่ก็หมึกเลอะ
อืม
ไอ้บีมให้เซ โอ้ยยอมวะ
อุ้ย
มันมีที่ไหนล่ะไม่อยากไม่มีสิวก็อยากมีสิว
เนอะ เอาตัดเล็บมันตัดเล็บ ตัดเล็บ
ตก
ปากกานุ้ยมันเป็นปากกาเจล
ก็ตัดเล็บ
แต่มันไม่ใช่ต้องหมึกเลอะ
ยังวะ
อะ
เป็นสีอะไรคะ
ดำเหมือนกันหมึกเลอะด้วย
เอาเหรอ โอ้ก็ธรรมดาเนาะกล่องสุ่มเนาะ
อยากจะเปิดกลุ่มจุ่มจุ่มมาแล้วไปเถอะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบาย